ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะและสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายนะคะของผู้ที่เกิดราศีเมษนะคะถ้าเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะถึง สิบสี่ พฤษภาคมก็ขอให้ชาวราศีเมษค่ะตั้งจิตอธิษฐานนะคะเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมดสี่ สิบสองใบค่ะ สิบสองตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะถ้าพร้อมเราเริ่มค่ะ หนึ่งนะคะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครบแล้วนะคะการทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดถ้าหากใครฟังแล้วก็ต้องการรับคำทำนายหรือว่าคำแนะนำแนวทางยิปซีโค้ดนะคะก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์นะคะก็ตอนนี้มีสอนหลักสูตรไพ่ที่เรียกว่ายิปซีโค้ดนะคะเป็นการให้คำแนะนำผ่านไพ่เป็นการผสมผสานหลักการของโค้ชเข้ากับการทำนายดวงชะตาโดยให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคตนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะสบายใจได้ในเรื่องของการทำนายนะคะเป็นการเรียนรู้แบบด้วยวิธีการของอาจารย์นะท่านใดที่สนใจเทคนิคของอาจารย์นะคะก็สอบถามเข้ามานะคะในช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์ค่ะโอเคและนี่คือหน้าไพ่ชาวราศีเมษที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนก่อนอื่นค่ะเรามาทราบก่อนนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรเนื่องจากว่าเมษคะคุณเป็นชาวธาตุไฟเนาะความเป็นไฟเนี่ยใจร้อนแน่นอนนะอารมณ์เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์หงุดหงิดง่ายอารมณ์ใจร้อนแต่ว่าความใจร้อนของเขาเนี่ยเขาก็โกรธง่ายหายโกรธเร็วนะแล้วก็เป็นคนที่มีการใช้คำพูดที่ดีนะเป็นธาตุไฟมีการสื่อสารการเจรจาที่ดีรู้จักว่าจะต้องพูดแบบไหนอย่างไรในเรื่องของการติดต่อการงานก็คือใช้มีทักษะในการใช้คำพูดนะคะแล้วก็ไพ่ประจำราศีเมษคือไพ่จักรพรรดิไพ่จักรพรรดิคือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจเชื่อมั่นในตนเองในขณะเดียวกันไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยความเป็นราศีเมษคือเขาจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจลงมือทำนะคะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงเขาพร้อมจะแก้ไขปรับเปลี่ยนมันให้ออกมาดีที่สุดนี่คือความเป็นจักรพรรดินะความเป็นไพ่ประจำราศีเมษนั่นเองค่ะเราดูค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมิถุนายนคุณได้ไพ่อะไรตัวตน คุณได้ไพ่ค่ะหนึ่งเหรียญโอ้หนึ่งเหรียญนี่ถือว่าดีเลยนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ฟังดีๆนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน ชาวราศีเมษคะเตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีอ่ะหนึ่งคือการเริ่มต้นเหรียญคือเรื่องการเงินเหรียญคือเรื่องของข่าวดี หรืออะไรตามที่เป็นเรื่องดีๆหนึ่งเหรียญคือจะมีเรื่องดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จะมีข่าวดีที่คุณรอคอย อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตจะมีเข้ามาเออหนึ่งคือการเริ่มต้นและเป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นสิ่งที่คุณแบบบางทีบางทีเรารอมานานแล้วเออจู่ๆมันมาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเอ๊ะข่าวดีเนี่ยมันคืออะไรกันบ้าง และมันดีแบบไหนอย่างไรเนาะ ตำแหน่งการงานค่ะได้ไพ่ราชินีเหรียญโอราชินีเหรียญคือ จะมีใครบางคนค่ะในเรื่องของการงานการกระทำเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนาะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุน ดูแลอุปถัมภ์ support คุณทุกอย่างเออคุณไปติดต่อเรื่องงาน คุณก็มีโอกาสได้งานนะหรือบางทีแบบสมัครงานไม่นานแล้วก็จะมีโอกาสได้เรียกตัวได้สอบสัมภาษณ์ แล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่คุณรักที่คุณปรารถนาที่คุณรอคอย แล้วก็เป็นการงานที่มีผลตอบแทนที่ดีด้วยนะ มีความมั่นคง มีผู้ใหญ่เอ็นดูเนาะราชินีเหรียญคือมีผู้ใหญ่เอ็นดูมอบหมายโอกาสอะไรบางอย่างให้กับคุณในเรื่องของการงานเรียกได้ว่าข่าวดีเรื่องการงานมาแน่นอนเนาะเพราะคุณเนี่ย Judgment มานะ Judgment คือการคิดดี ใครก็ตามนะคะ ชาวราศีเมษที่ก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่แบบช่วยเหลือผู้คนมาตลอดอะคิดดีหวังดี ไม่ว่าเขากำลังทำอะไรคุณก็มอบแต่สิ่งดีๆให้ Judgment คือการช่วยเหลือคนจากใจจริงอะถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะได้รับในสิ่งที่มันเป็นเนื้อแท้ของตัวคุณ แต่ในขณะเดียวกันนะ Judgment เนี่ยมันแปลได้สองความหมาย ถ้าใครที่แบบว่าออกแนวแบบบังคับแบบบางบงการ แต่ส่วนมากแล้วชาวราศีเมษบางคนก็จะไม่เป็นหรอกนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าออกแนวใจร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบแบบดุดันอย่างเงี้ย แล้วก็ ปรับนะ ปรับซะ เพราะจังหวะคุณดวงมันจะเปิดทางเนี่ย คุณต้องรีบปรับอารมณ์ตรงนี้แล้วกลายเป็นคนใจเย็น แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คน เพราะ Judgment คือคิดดีทำดีได้ดีแบบนี้ค่ะ เป็นไพ่เทวดาฟ้าโปรดเนาะ ความสำเร็จมาจากทุกทิศทุกทางรอบตัวเลย และสำเร็จแบบไหนคะ ดูแล้วทิศทางในเรื่องของการงาน การกระทำเนี่ยจะมีข่าวดีที่รอคอยอยู่ จะเป็นความสำเร็จแบบแบบเวอร์ไวนะ คือแบบไปที่ไหนก็พบความสำเร็จ ติดต่อเรื่องอะไรก็มีคนให้ความช่วยเหลือ เหมือนได้เกิดใหม่อ่ะ เหมือนกับลืมตาอ้าปากได้อ่ะ The Sun คือการเกิดใหม่มีความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ ดวงการงานเปิดทางข่าวดีเรื่องการงานมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังรอในเรื่องของงานอยู่ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณนั้นรอคอย เตรียมพร้อมรับโชคดีๆด้านการงานได้เลยนะ ชาวราศีเมษนะ เราดูเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะ รายรับรายได้แปดเหรียญค่ะ ถ้าแปดเหรียญเนี่ยมองนะคะ เห็นไหมคะนั่งแกะเหรียญ แสดงว่ารายรับรายได้มาจากความรู้ความสามารถที่เป็นตัวคุณ คุณมีทักษะอะไรอ่ะ คุณลงมือทำค่ะ เออ คุณมีมีทักษะในการแกะเหรียญคุณก็นั่งแกะเหรียญแบบนี้ค่ะ เป็นความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญของตัวคุณเอง ทำในสิ่งที่เราถนัด แล้วจะก่อเกิดในเรื่องของรายรับ อาจจะเบื่อเบื่อหน่อย แต่ก็บอกเลยค่ะว่าจะเป็นไปในในลักษณะคือรายรับ รายรับที่ดีที่มาจากความสามารถของเรา รายจ่ายดูแล้วรายจ่ายก็มาตามตัวนะ แต่มองว่าเป็นการจ่ายเพื่อต่อยอดในงานด้านอื่นๆ เออ เรามีไอเดียเยอะ อ่ะ ชาวราศีเมษไอเดียเยอะอยู่แล้ว มีโปรเจกต์เยอะเนี่ย คุณจะมีการต่อยอดในเรื่องของการงานด้านอื่นๆ แล้วค่อนข้างเยอะด้วยนะ แต่จัดลำดับหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่ารับเยอะมาเยอะจ่ายไม่ไม่รู้จ่ายอะไรบ้าง คือต้องจัดลำดับในการใช้จ่ายเงินหน่อยนะ แล้วก็ทำอะไรก็อย่าลืมว่าต้องรอบคอบนะ เพราะหนึ่งดาบมาเนี่ย เป็นการลงทุนก็จริงแต่ต้องรอบรอบคอบในการลงทุนอย่าแบบใจร้อนนะอย่าใจร้อนนะ เพราะแม่ใจร้อนอยู่แล้ว หนึ่งดาบก็คือการตัดสินใจด้วยความรอบคอบแล้วก็มีเหตุผลนะคะ มีสติด้วย แต่ท้ายที่สุดค่ะ คุณจะเกิดความสำเร็จแน่นอน เรียกได้ว่าตำแหน่งความสำเร็จคุณเป็นเดอะซันเนี่ย ไม่ว่างาน ก็จะสำเร็จ เออ ไม่ว่าเป็นเรื่องของรายรับรายได้ก็มีทิศทางที่ดี ลงทุนอะไรก็จะมีผลตอบรับที่ดี ข่าวดีมาถึงความสำเร็จเปิดนะ ดวงมาดวงเปิดทางในทุกๆด้านมีข่าวดีในมากมายหลายอย่างรอบตัวคุณ ต่อไปเรื่องของความรักกันหน่อยนะ ความรัก คนมีคู่ได้ไพ่ราชินีดาบ ถ้าเป็นราชินีดาบมันเหมือนกับว่าสถานะความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกแบบกังวล ต้องตัดสินใจอะไรร่วมกัน แก้ไขง่ายๆค่ะ ช่วยกันปรับเปลี่ยน แล้วก็หันหน้าคุยกันเยอะๆนะคะ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะบางทีเนี่ยมันมีเรื่องงานเข้ามาเยอะ ชาวราศีเมษก็ต้องการคำแนะนำจากคนรักเนาะ ราชินีดาบเนี่ยจะช่วยคุณได้ แต่ต้องเปิดใจคุณกันคุยกันเนาะ แบบเปิดอก แล้วก็หันหน้าพูดคุยกัน จะได้แบบตัดสินใจอะไรด้วยความมั่นใจในช่วงระยะเวลานี้เองค่ะ คนโสดแล้วคะ คนโสดอาจารย์มองว่าก็จะมีจะจะได้เจอใครเนาะ แต่ดูแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นการแก้ปัญหาแก้ไขอะไรบางอย่าง ถ้ายังไม่พร้อมในเรื่องของความรัก โฟกัสงานกับเงินก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวความรักค่อยว่ากันก็ได้นะคะ ถ้ายังแบบรู้สึกลังเลใจกับความรู้สึกในตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน แล้วก็ค่อยตกลงปรงใจกันอีกทีนึงในช่วง อ่า เดือนหน้ากลางกลางเดือนหน้าไปแล้ว เดือนกลางกลางเดือนนี้ไปแล้วก็ได้นะคะ ความรักคนโสดไม่ค่อยโดดเด่นนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวัง ชาวราศีเมษคะ คุณเนี่ยอึดอัดใจอะไรไม่รู้อ่ะ แปดดาบมา มันเหมือนตอนเนี้ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณรอบตัวคุณน่ะมีเรื่องอึดอัดใจ หรือมีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ กับปัญหากับเรื่องราวที่เราต้องเข้าไปแก้ไขไปช่วยเหลือเขานะคะ เพราะฉะนั้นแปดดาบคืออึดอัด อึดอัดใจ มืดแปดด้านมองหาทางออกไม่เจอ จึงบอกไงคะว่าบางทีเรื่องราวตรงนี้คุณปรึกษาคนรักของคุณได้ จะได้หาทางร่วมกันในการที่จะแก้ไขบางทีคิดคนเดียวมันก็คิดไม่ออกเนาะ อาจจะต้องหาคนที่เราไว้วางใจคู่เราแบบนี้หรือว่าที่ปรึกษาที่เราไว้วางใจได้อาจจะเป็นคนที่เรานับถือ หรือเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับเราได้ที่เราแบบเชื่อถือเขาไว้วางใจเขา แล้วก็เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีเนี่ยเพราะมีเทวดาฟ้าโปรดอยู่นะเออมีไพ่ราชินีด้วยนะ หากว่าเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจการงานใดๆที่เป็นอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัย มีโอกาสพบความสำเร็จจะมีเงินเนาะจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำธุรกิจด้านอสังหาเกิดขึ้นด้วยนะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการติดต่อกับต่างประเทศนะหรือเป็นลักษณะของที่ดินอสังหาพวกนี้ค่ะที่มีความเกี่ยวข้องกับคนแดนไกลแบบนี้ค่ะอาจารย์มองว่าจะมีข่าวดีจะได้เงินก้อนด้วยมีเงินก้อนเข้ามานะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องข่าวดีมากมายหลายอย่างเงินก้อนก็ได้เป็นโชคลาภก็ได้นะคะเป็นเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนระวังนิดนึงค่ะช่วงนี้อย่าชิลมากนะบางทีคุณ The Fool เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องสร้างกฎระเบียบอะไรบางอย่างให้ตนเองด้วยนะคะบางทีอย่าแบบอย่าชิลเกินไปอย่าอิสระเกินไปอย่าทำตัวเขาเรียกว่าอะไรอย่าอย่าสบายสบายเกินไปความสบายเกินไปจริงๆเป็นเรื่องดีนะแต่พอเราผ่อนปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นอุปสรรคติดขัดไอ้ปัญหาเราก็จะแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคอยเตือนตัวเองว่าต้องมีสมาธิต้องจดจ่อกับสิ่งที่เราทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหนึ่งเหรียญคือข่าวดีข่าวดีเรื่องของเงินก้อนที่เป็นลักษณะของเงินอ่าอันค่าในหน้าค่าแนะนำการซื้อขายที่ดินก็ได้นะหรือเป็นลักษณะของการลงทุนในเรื่องของการงานต่างๆแล้วพบความสำเร็จเพราะ The Sun มาคู่กับหนึ่งเหรียญเนี่ยมองว่าจะมีเงินก้อนใหญ่จะมีเรื่องดีๆด้านการเงินเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนค่ะก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะและนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะก็ขอฝากท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักเนาะและกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสอง เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ